เรามาดูวิธีการล้างหน้าของคนทั่วไป ผ่านการล้างหน้าของคุณลียูจิน ซึ่งได้ชื่อว่าผิวสวยกันก่อนครับ
<laughs> ฉันจะใช้น้ำมันเช็ดก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ
ขั้นตอนแรกเช็ดด้วย cleansing oil
ตรงนี้นะคะ แล้วก็รอบดวงตา
ของเสียถูกกำจัดออกไปแค่ไหน
เห็นที่ระยิบระยับไหม
เอาค่ะ
นี่คือของเสียนะครับ
นี่ของเสียหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วเห็นตรงนี้ไหม
อ๋อตรงนี้เนี่ยเหรอคะ
เมื่อลองขยายดูสภาพผิวแล้วจะเห็นว่าของเสียที่มีลักษณะเป็นจุดสีดำๆยังคงหลงเหลืออยู่เหมือนเดิม ขั้นตอนที่ 2 เมื่อเช็ดด้วย cleansing oil แล้วก็ต่อด้วย cleansing cream สภาพผิวหน้าหลังจากล้างหน้ารอบ2แล้วเป็นอย่างไรบ้าง
อุ๊ย
เป็นยังไงครับ
เหมือนจะสะอาดขึ้นหน่อยนะคะเนี่ย
สะอาดขึ้นใช่ไหมครับของเสียก็หายไปเยอะด้วยนะครับ
ค่ะ
เมื่อเทียบกับการล้างหน้าด้วย cleansing oil เท่านั้น แม้ผิวจะดูแห้งกว่าเล็กน้อยแต่ของเสียสีดำๆกลับถูกกำจัดไปจนหมด แต่ว่า
ปกติแล้วฉันจะล้างด้วยน้ำเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ขั้นตอนที่ 3 ยังล้างด้วย cleansing foam ด้วย หลังจากล้างหน้า 3 ขั้นตอนแล้วการล้างหน้าก็จบลง
โอ้ยการล้างหน้าจบแล้ว <laughs> แบบนี้ค่อยรู้สึกว่าล้างหน้าหน่อยนะคะ นี่คือขั้นตอนการล้างหน้าของฉันค่ะ ดีจังเลยอ่ะเฮ้ยจบแค่นี้ค่ะ จบแล้วค่ะ <laughs>
โดยปกติแล้วสาวๆส่วนใหญ่มักจะล้างหน้ากันประมาณ 3-4 ครั้งเหมือนคุณลียูจิน แล้วมันจะดีต่อผิวหรือไม่ เรามาดูสภาพผิวของคุณลียูจินหลังจบการล้างหน้า 3 ขั้นตอนกัน แต่ว่า ผิวแห้งอย่างรุนแรงแถมยังแตกแยกเป็นชิ้นๆด้วย เมื่อเปรียบเทียบกับสภาพผิวเมื่อล้างหน้าครั้งที่ 1 และ 2 แล้วมองแวบเดียวก็เห็นได้ถึงความแห้งอย่างรุนแรง การล้างหน้าหลายๆ ครั้งแบบนี้ดีจริงๆนะเหรอ
ถ้าเป็นผิวปกติจะไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ผิวแห้งมากแล้วล้างหน้า 2 หรือ 3 ครั้ง แม้ว่าของเสียจะถูกกำจัดออกจากผิว แต่ความชุ่มชื้นและความมันของผิวจะถูกดึงออกไปหมดด้วย ในกรณีนี้ผิวจะตึงขึ้นและผิวที่ตายแล้วก็จะเกิดมากขึ้น ถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ริ้วรอยก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อผิวในสภาพนี้โดนแดดก็จะเกิดการสร้างเม็ดสีขึ้น ดังนั้นการล้างหน้า 2-3 ครั้งบ่อยๆ ไม่ดีต่อคนที่ผิวแห้งเป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยง